ย โอ้ หญิงถ่ายเร็ว ถ่ายวิดีโอนะถ่ายยาวไปเลย เอาให้ อืม หญิงพูดด้วยเร็ว
โอ้เป็นทะเลเลยอะ
อุ้ยเป็นทะเลเลยอ่ะ
หญิงพูดเร็ว เฮ้ย ที่มันเยอะสุดเลยวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยดูข้างนี้ดิท่วมบ้านเลยอ่ะ
โอ้มาจากไหนวะเนี่ย
เออ ท่วมเลยหญิงเยอะมาก
เจนิส
อุ้ยดู
เข้าไหมน่ะ
เยอะมาก
เข้าไหม
เยอะเต็มไปถามว่าทำไมอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยดูฝั่งนี้ดิ
เยอะมากเลย
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ยรถ
อุ้ยดูบ้านหลังนี้ดิ
อืม
โอ้ทะเลเลยครับ
หญิงเห็นไหมหญิง โอ้ย มีน้องเล่นน้ำด้วย
โอ้ทะเล
โอ
ทะเลกรุงเทพค้รับ อุ้ย
โอ้ยโยกดูท่อนี้ดิ
โอ้ น้ำมันไหลไม่ทันไงแล้วน้ำมาจากไหนวะบอส
ฮะ
น้ำมาจากไหนเนี่ย
มาจากไอ้นี่ไงน้ำป่าน้ำป่ายางไงก็
น้ำป่าน้ำป่า น้ำป่าโอ้
หมู่บ้านวัดโลรสไง
อุ้ยเด็กหมุนไม่ได้เลยนั่นน่ะไหลไม่ได้เลย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
อืม
ไม่ถ่ายเลย
เอามีพี่เขาล้างรถเลยหญิงดู
โอ้รถเดี่ยว
อุ้ยลึกเลยนะเนี่ย
โอ้ย
เห็นมัน
อืม
อุ้ย
อุ้ยมันเยอะ
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
น้ำป่านะเนี่ย
โอ้ยน้ำที่มาจากไอ้คลองวัดโลรสไง หลังไอ้ป่ายางอ่ะ
อุ้ย
เห็นไหม
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
โอ้บ้านหลังนี้แย่เลย
อืม
ก็ไม่ดีเดี๋ยวจะน้ำท่วม
โอ้ ข่าวอุ้ยมาจากไหนแป๊บเดียวเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
แป๊บเดียวเอง
อุ้ย
โอ้ทะเลทะเลหญิง
โอ
อยากเล่น้ น่ะ
อุ้ยทะเล
โอ้ยเข้าเลย
ถ้าหยกลงไปนะ จมแน่ จมนี่จ้ะ
มันเป็นแอ่งไง
ไปแล้วไปเลย แล้ว
ฮะ ผักสดหมูสด
เอาแล
เฮ้
้ว
ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
อุ้ยน้ำ
จะมาทำแบบนั้นไงแบบที่เนินไง
เอาแล
โอ้ย้ตังขายยากเลยทีเนี้ย
ว เอาแล้ว
ผักสดหมูสดเลย
อุ้ยตรงนี้อีก อุ้ยมันยังไม่จบเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเข้าหมดเลย
อุ้ย
เนี่ยบ้าน
อุ้ยแล้วมันเยอะจังอะ
บ้านครูน้องหญิงนะเนี่ยอยู่ในเนี้ยโอ้โห
เฮ้ย หมดเลยดูดิ
โอ้ my ขี้
อุ้ย มันท่วมตั้งแต่ตอนไหนวะน่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้เขาเอาทรายมาลงให้เลยเนี่ย
ไปไม่ได้แล้วน่ะ
โอ้บ้านหลังนี้ท่วมเลย
อุ้ย
ค่อยๆนะ
น่ากลัว
โอ้ย
เหมือนทะเลเลยอะ
โอ้ น้ำมาจากไหนวะเนี่ย
หญิงถ่ายดีๆดิ เอาแบบชัด
ไอ้ตังมันรู้เปล่าวะเนี่ย
ๆเฮ้ย
มันขับมาระวังเนี่ย
อ่ะพอแล้วหญิงปิดเลย